เสียงกระซิบของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ที่ถูกตัดสินว่าสองใจ โดยไม่มีโอกาสได้พูด วันนี้ นิยายไทยในเงามืด จะพาคุณไปฟังเรื่องจริงจากผีวันทอง
ในคืนที่เงียบงัน เสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากเรือนเก่า กลางป่าชายเมืองสุพรรณ ว่ากันว่า นั่นคือเสียงของหญิงคนหนึ่ง ที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม แม้จะตายไปแล้วหลายร้อยปี เธอคือ วันทอง หญิงที่ถูกตราหน้าว่า สองใจ แต่ถ้าเราได้ฟังจากปากของเธอเอง เธอจะเล่าเรื่องอย่างไร
ข้าชื่อวันทอง ชื่อที่ถูกจดจำ แต่ไม่เคยถูกเข้าใจ ข้าเคยเป็นหญิงผู้ซื่อสัตย์ มีใจเพียงคนเดียว คือขุนแผน แต่เขาทอดทิ้งข้า ไปหลงรักหญิงอื่น ทิ้งข้าให้เลี้ยงลูกเพียงลำพัง ขุนช้าง ชายอัปลักษณ์ที่หลงรักข้ามาตั้งแต่เด็ก เขาร่ำรวย มีทุกอย่าง ยกเว้นใจของข้า ข้าถูกยัดเยียดให้เป็นเมียเขา โดยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ วันหนึ่ง ขุนแผนกลับมา พร้อมรอยยิ้มเก่า และคำพูดหวาน ข้า หญิงที่โดนทอดทิ้งมาแล้ว ต้องเลือกระหว่างอดีตกับปัจจุบัน แต่ใครเล่าจะเข้าใจผู้หญิงที่ไม่ได้รับโอกาสเลือก
คำว่าสองใจ กลายเป็นตราบาปที่วันทองต้องแบกไว้ตลอดชีวิต เธอไม่ได้เลือกผู้ชายสองคน แต่เธอถูกบังคับให้อยู่กับทั้งสองต่างหาก เมื่อถึงที่สุด พระวัยบุตรของวันทอง ขอร้องให้พระพันวษาเมตตา แต่ก็ไม่สำเร็จ ราชโองการถูกประกาศ จงประหารหญิงชื่อวันทองเสีย ทั้งที่เธอไม่เคยมีสิทธิ์เลือกแม้แต่ชีวิตของตนเอง
ข้าตายไปพร้อมกับคำว่า หญิงสองใจ ทั้งที่ใจของข้าแตกเป็นสิ่งเสี่ยงไปนานแล้ว ทุกวันนี้ข้ายังวนเวียนอยู่ที่นี่ ฟังเสียงผู้คนพูดถึงข้า แต่ไม่เคยฟังเสียงของข้าจริงๆ เจ้ารู้หรือไม่ ว่าความเจ็บปวดมันไม่เคยตาย มันกลายเป็นเงาที่ลอยอยู่ใต้แสงของวรรณคดีไทย
วันทองเป็นเพียงหนึ่งในผู้หญิงมากมายที่ถูกตัดสินด้วยมุมมองของชายในอดีต บางที ผีที่หลอกหลอนเราอาจไม่ใช่วิญญาณ แต่อาจเป็นความอยุติธรรมที่ยังไม่เคยถูกชำระ ติดตามตอนต่อไปใน นิยายไทยในเงามืด ที่เราจะเปิดเผยด้านที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่า จากวรรณคดีไทยที่คุณคิดว่ารู้จัก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ